สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะฮะเกม Rogue Demon นะครับ คนเล่นอยู่ที่ หกหกหก คนนะครับผม จากแต่ก่อนมีคนเล่นหลักหมื่น หลักพันนะทุกคน ตอนนี้ตกต่ำมากๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะทุกคน อย่างแรกเลยนะฮะก็คือเกมมาอยู่มานานนะเนาะ มันก็เลยทำให้กันแบบว่าทุกคนเบื่อกันง่ายได้ขึ้นนะฮะทำให้ก็ปกติสำหรับเกมนะแต่ที่มันตกต่ำกว่าเดิมเนี่ย เท่าที่ผมเห็นเลยเนี่ยคือเขาเพิ่มระบบใหม่มานะเป็นระบบที่ต้องซื้อเอ่อคาร์ดนะทุกคน จากแต่ก่อนที่เล่นได้ฟรีเลยนะทุกคน เดี๋ยวนี้ใกล้ต้องซื้อนะทุกคนทำให้แบบว่าหลายๆคนเนี่ยเขาขี้เกียจเล่นกันนะฮะ เพราะบางทีเขาอาจจะเล่นตัวละครที่เขาชอบอะไรเงี้ยต้องมานั่งปลดลงปลดล็อกเนี่ยซึ่งมันเสียเวลาเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ไม่อยากเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะทุกคน ว่ามันแบบรู้สึกว่า ต้องเสียตังค์ในการซื้อครับผม ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า นะฮะ อันนี้เป็นอย่างแรกเลยนะฮะ อย่างที่สองเลยก็คือเกม toxic ครับผม เดี๋ยวพาไปดูนะ toxic ยังไงนะฮะ อ่าสมมุติผมฆ่าคนนี้ได้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีการด่ากันนะฮะ ด่าประจานกันนะ แล้วในกลุ่มคนไทยเนี่ยก็โพสต์ด่ากันลงกลุ่มนัวกันมากนะแล้วก็แบบ แฉกันนู้นอย่างนี้นะทำให้แบบเกมมันดูไม่น่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ แล้วก็แบบด่ากันนัวมาก ผมไปลองเล่นดูแล้วสมัยก่อนผมเล่นประจำนะฮะ ซึ่งคือแบบมีแต่คนด่ากันนะฮะ มันเลยทำให้เกมเนี่ยมันดูเป็นเกมที่ไม่น่าเล่น เพราะว่าสังคมนะทุกคน อย่างต่อไปก็คือระบบการเล่นที่มันจำเจนะทุกคนมีแค่นี้ฮะ มันคือไล่ฟันกันไปฟันกันมานะฮะ เก็บมงกุฎนะฮะ ก็คือใครเล่นก็ต้องเบื่อนะฮะเป็นธรรมดานะเกิดเล่นนานๆนะครับผม อย่างต่อไปเลยก็คือ map นะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ map แทบไม่แตกต่างเลยนะทุกคนสภาพแวดล้อมเดิมๆนะทำให้คนเบื่อกันได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็เนื่องจากเกมมันเปิดมานานด้วยนี่ก็เป็นเหตุเอกโอ้ยลิ้นพันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ทำให้คนเลิกเล่นไปนะเพราะว่าเนื่องจากเบื่อมีเกมใหม่ๆมาอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ลองสังเกตดูฮะทำไม Battle Strongest Battleground พวกนี้ฮะคนยังเล่นเป็นหลักแสนหลักหมื่นอยู่นะเพราะว่าคือเขาแจกตัวละครฟรีนะทุกคน แล้วเขาก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆให้ทำนะฮะซึ่งอันนี้ก็มีนะแต่ เหมือนกิจกรรมมันไม่ตอบโจทย์กับผู้เล่นเท่าไหร่นะฮะทุกคนผมว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ ใจความสำคัญเลยก็คือคนมันด่ากันได้เลยนะฮะทุกคนคือแบบด่ากันนัวมากเกมอื่นผมยังเห็นก็ด่ากันน้อยกว่านี้นะฮะอันนี้มันแบบว่าด่ากันแล้วก็แบบประจานกันนะในกลุ่มคนไทยพูดถึงกลุ่มคนไทยนะฮะเพราะว่าเกมนี้คนไทยเล่นเยอะเหมือนกันนะฮะมันก็เลยทำให้วงแคบลงเรื่อยๆแคบลงเรื่อยๆนะฮะจากกลายที่เป็นว่าเกมที่ต้องเล่นสนุกสนุกเนี่ยกลายเป็นเกมที่เอาไว้ด่ากันทะเลาะกันนะฮะจนกลายเป็น เป็นเกมที่ไม่น่าไม่น่าเล่นเลยนะฮะประมาณนี้นะทุกคน ก็ใครเห็นด้วยกับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะทุกคนก็ไม่มีคลิปอะไรทำก็มาทำคลิปนี้เอ่อฆ่าเวลาก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับ